ทำคลิปยังไงให้สร้างรายได้ได้สำหรับใครที่เข้ามาในออนไลน์ และมีเป้าหมายต้องการอยากจะสร้างรายได้ในออนไลน์ได้ แต่ว่าเข้ามาทำคลิปตั้งนานแล้วก็ยังสร้างรายได้ไม่ได้เลย ใครเป็นแบบนั้นบ้างคะคอมเมนต์มาบอกครูหน่อยค่ะ การทำคลิปเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้คุณสร้างรายได้ในออนไลน์ได้ค่ะ จากคลิปนี้ค่ะที่ครูได้ออกมาให้เคล็ดลับนะคะว่าการที่คุณจะสร้างรายได้ในออนไลน์ได้ คุณจะต้องทำคลิปของคุณ ให้ตัวคุณหรือว่าคลิปของคุณดูเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ แต่หลาย ๆ คนไม่เข้าใจค่ะว่าจะต้องทำคลิปแบบไหนที่จะให้ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือดูเป็นมือโปร เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครูจะมาขยายค่ะว่าคุณจะต้องไปทำคลิปในส่วนไหนบ้าง ที่จะทำให้คลิปของคุณดูเป็นมือโปร อันดับแรกเลยค่ะ ฉากจะต้องสวยสะดุดตา ถ้าคุณอยากจริงจังกับการทำออนไลน์จริงๆ คุณอาจจะต้องออกไปถ่ายทำคลิปนอกสถานที่เพื่อให้ฉากของคุณดูสวยสะดุดตาดูแปลกใหม่อยู่เสมอ แต่สำหรับใครที่ถ่ายคลิปอยู่ในบ้าน คุณอาจจะต้องจัดฉากเพื่อให้ฉากของคุณดูสวยค่ะ ดูคลิปมาถึงตรงจุดนี้แล้วเป็นไงคะฉากวันนี้ของคุณสวยไหม ถ้าสวยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ ถ้าไม่สวยก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะครูจะได้เอาไปปรับปรุงค่ะ คนที่อยู่ในคลิปก็ต้องดูดีด้วยค่ะ ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ แค่ปรับตัวคุณให้ดูดีหรือมีบุคลิกภาพที่ดี เท่านี้ก็โอเคแล้วล่ะค่ะ หรือว่าคุณอยากจะให้ภาพของคุณดู advance ขึ้นไปอีก คุณก็อาจจะทำเป็นภาพหน้าชัดหลังเบลอแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไปในข้อที่ 2 กันค่ะ หน้าปกคลิป ในส่วนของหน้าปกคลิปเนี่ยคุณจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า 1 วินาทีแรกที่คนเลื่อนผ่านคลิปมาเจอ จะต้องเจอหน้าปกคลิปเป็นอันดับแรกค่ะ ถ้าตอนนี้คุณทำคลิปแล้วยังไม่ใส่หน้าปกคลิปให้รีบกลับไปใส่เลยนะคะ แต่ถ้าตอนนี้คุณใส่หน้าปกคลิปแล้ว แต่หน้าปกคลิปของคุณยังไม่สวยยังไม่ดูน่าสนใจมากพอก็ลองไปปรับ แล้วก็พัฒนาการทำหน้าปกคลิปขึ้นค่ะ และถ้าเกิดว่าใครต้องการอยากจะทำหน้าปกคลิปสวยๆแบบนี้ เหมือนกับครูแซนด้าเนี่ยค่ะ คุณสามารถดูวิธีการทำหน้าปกคลิปแบบนี้ได้จากในซีรีส์ชุดนี้เลยค่ะ สามารถจิ้มซื้อแล้วดูวิธีการได้เลยนะคะ และแอบกระซิบนะคะว่าหน้าปกคลิปที่เราใส่ลงไปในคลิปเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่ทำให้คลิปของคุณติด SEO เพื่อช่วยทำให้คนค้นหาคลิปของคุณได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ไปในข้อที่ 3 กันต่อเลยนะคะ ในส่วนของการตัดต่อค่ะ ถ้าคุณจัดฉากออกมาสวย ตัวคุณดูดีแล้วหน้าปกสวยแล้ว แต่คุณตัดต่อคลิปของคุณไม่น่าสนใจ หรือว่าคลิปของคุณปล่อยให้รันไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมากระตุ้นความน่าสนใจให้กับคนดู คนดูเขาอาจจะเบื่อได้นะคะ คนในออนไลน์สมัยนี้เปลี่ยนใจง่ายมากๆในทุกๆ 3 วินาที เพราะฉะนั้นการที่คุณทำคลิปออกมาดูดีแล้ว คุณจะต้องมีสิ่งที่กระตุ้นให้คนดูอยู่กับคลิปของคุณในทุกๆ 3 วินาทีหรือ 5 วินาทีค่ะ คุณอาจจะต้องใส่เอฟเฟกต์ใส่เพลง ใส่ภาพประกอบ เพื่อทำให้คลิปของคุณมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ข้อควรระวังในเรื่องของการตัดต่อคลิปก็คืออย่าใส่เอฟเฟกต์หรือว่าลูกเล่นมากจนเกินไป แทนที่คลิปของคุณจะกลายเป็นคลิปที่ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ อาจจะกลายเป็นคลิปตลกไปก็ได้นะคะ ไปในข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายเลยค่ะ ถ้าคุณทำคลิปทุกอย่างออกมาดูดีหมดเลย ไม่ว่าจะตัดต่อจัดฉาก ตัวคุณดูดีแล้ว แต่ว่าตัวคุณที่อยู่ในคลิปพูดไม่รู้เรื่อง พูดจาไม่ดูมีความเป็นมือโปร หรือไม่ชัดถ้อยชัดคำ รวมๆทั้งหมดแล้วคุณพูดไปด้วยความไม่มั่นใจ คนดูเขาก็อาจจะไม่เชื่อคุณก็ได้นะคะ ว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในคลิปจะต้องพูดจาด้วยความมั่นใจค่ะ เพื่อให้เขาเชื่อว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริง ๆ ค่ะ